สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับ คลิปคลิปเพื่อนครัวนะครับ วันนี้เสนอ ตอน เหล้าบ๊วยครับ หรือว่า Umeshu นะครับ วันนี้อยากให้ทุกคน ได้ลองทำเครื่องดื่มนะครับ ที่จริงๆมันเป็นเครื่องดื่มของของคนญี่ปุ่นนะครับ ก็คือ Umeshu นะครับอ ตอนนี้ก็นิยมนิยมทำกันมากเลย แล้วก็ช่วงนี้นะครับเป็นฤดูกาลของบ๊วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้เองเนี่ยบ๊วยก็มามาอยู่ที่ร้านแล้วเนี่ยประมาณสองร้อยกิโลนะครับ ก็เป็นช่วงที่ที่ร้านเราก็ทำบ๊วย ประจำปีอยู่แล้วนะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยได้โอกาส มา แชร์นะครับสูตรของการทำเหล้าบ๊วยนะครับ แล้วก็จะมีทิปเล็กน้อยนะครับสำหรับวิธีการทำเหล้าบ๊วยให้ไม่ฝาดไม่ขมนะครับ แล้วก็มีรสชาติที่กลมกล่อมขึ้นนะครับ ก็ส่วนประกอบสำคัญนะครับ วันนี้ บ๊วยตรึงตึงตัวนี้เป็นบ๊วยออร์แกนิกจากอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็ท่านไหน อยากได้นะครับ อยากให้ส่งไปที่บ้านนะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับที่ที่ผมนี่แหละ แล้วก็ท่านไหนอยากได้แต่บ๊วยก็ได้ ท่านไหนอยากได้เป็นชุดหรือสูตรที่ พร้อมเติมเหล้าลงไปก็ได้ หรืออยากให้หมักให้ด้วยด้วยเลยก็ได้ หรืออยาก ดื่มแบบสำเร็จแล้วก็มีนะครับ ก็สามารถ สั่งได้เช่นเดียวกัน ก็แต่เดี๋ยววันนี้ จะมาสอนครับ วิธีทำเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ก่อนอื่นเมื่อได้บ๊วยมาแล้วเนี่ยสำคัญที่สุดคือเราต้อง แช่บ๊วยนะครับ แช่แช่บ๊วยกับน้ำเนี่ยไว้ สำหรับผมเนี่ยอย่างน้อยประมาณสี่ชั่วโมงนะครับ หรือไม่ก็ข้ามคืนไปเลยนะครับ แต่ข้อควรระวังก็คือถ้าข้ามคืนเนี่ยถ้าอากาศร้อนมาก ก็อาจจะเสียหรือเน่าได้ ต้องเอ่อดูในที่อุณหภูมิไม่ได้ร้อนจัดแบบไม่ควรเกินสามสิบองศานะครับ ถ้าจะแช่ไว้ถ้าจะแช่น้ำไว้ข้ามคืน แต่ถ้าเราทำในช่วงกลางวันเนี่ยก็ประมาณ สองถึงสี่ ชั่วโมงก็ได้แล้วนะครับ เหตุผลทำไมต้องแช่น้ำ เพราะว่าบ๊วยเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่ไม่สามารถทานผลสดได้หรือทานผลดิบได้นะครับ เพราะว่าในตัวยางนะครับ ตัวยางของตัวบ๊วยเนี่ยเขามีมีพิษนะครับ ถ้าเป็นรสชาติจะเขาเรียกว่าฤทธิ์เมาเบื่อนะครับ มีพิษตัวหนึ่งคล้ายๆกับไซยาไนด์เลย นะครับ ซึ่งหมายความว่าถ้าเราบริโภคเข้าไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ ท้องเสียท้องร่วงได้นะครับ หรือว่าบางคนเนี่ย เอ่อ เป็นลมก็มีนะครับ บางคนก็ เอ่อ ทำให้เกิดอาการชักก็มี เพราะนั้นเนี่ย บ๊วยจึงนิยมทานแบบที่ preserve แล้วนะครับ จะตากแห้งแช่อิ่ม เป็นน้ำส้มสายชู เป็นน้ำบ๊วยดอง หรือเป็นเหล้าบ๊วยนี่แหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องแช่น้ำไว้เพื่อให้บ๊วยเนี่ยคายยางออกก่อน อย่างน้อย สองถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ ไม่ก็ให้ดีข้ามคืนไปเลย ดีที่สุดนะครับ แล้วหลังจากนั้น อันเนี้ยผม ผมแช่ไปแล้วนะครับ ผมแช่ข้ามคืนไปแล้ว แล้ว นำพอแช่แล้วเสร็จ เสร็จแล้วเนี่ยก็นำไปผึ่งนะครับ นำไปผึ่งลมให้พอหมาดๆพอแห้งนะครับ อย่าให้โดนแดด เพราะโดนแดดมากๆเนี่ย เอ่อ เขาจะเริ่มช้ำนะครับ จะเริ่มช้ำเยอะนะครับ ก็ไม่ ไม่ ไม่แนะนำ แล้วก็พอ พอหมาดๆแล้วเนี่ย อ่า เราก็จะเห็นนะครับ นี่ ฟืบ นะครับ ลูกบ๊วยเป็นแบบนี้นะครับ ตัวนี้จะมีจุกนะครับ ก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ เด็ดจุกออก นี่ ออกมาแล้วนะครับ เอาจุกออกปั๊บ เสร็จแล้วนะครับ ให้ จิ้มนะครับ จิ้มบ๊วย ให้ทั่วเลยนะครับ จิ้มเป็นรูเลย ให้ทั่วเลย ทำไมถึงต้องจิ้ม เพราะว่าเพื่อให้เขาคายน้ำออกได้เร็วได้ง่ายขึ้นนะครับ อันดับแรกนะครับ เพราะว่ารสชาติที่ดีของ เอ่อ ตัว เหล้าบ๊วยเนี่ยต้องมีความเปรี้ยวนะครับ ความเปรี้ยวมาจาก เอ่อ ตัวบ๊วยนะครับ แล้วก็ ความหวานมาจากน้ำตาลนะครับ แล้วก็ ตัวที่เป็นแอลกอฮอล์ก็มาจากเหล้าที่เราใช้นะครับ อ่า นี่คือขั้นตอนนะครับ เห็นไหมฮะ เราเจาะฟืบ อันนี้คือส่วนผสมนี่คือบ๊วย อ่ะ โอเค ตัวที่สองล่ะ ตัวที่สองคืออะไร นี่ครับ น้ำตาลกรวดนะครับ น้ำตาลกรวดเป็นที่นิยมมากที่สุด ที่ทำให้รสชาตินัวและนวลมากที่สุดนะครับ ก็ เอ่อ เพราะเหตุใดอันดับแรก ราคาถูกครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าทำเยอะๆต้องน้ำตาลกรวดนะครับ อันดับที่สองคือความหวานของน้ำตาลกรวดเนี่ยจะ จะนัวสำหรับผมนะ จะนัวและสีของเหล้าบ๊วยจะสวยนะครับ เพราะว่าเรา เราไม่ได้อยากได้น้ำตาลทรายขาวนะครับ มาใช้นะครับ ก็เป็นเอาน้ำตาลกรวดนี่แหละ ที่ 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 process มันน้อยที่สุดนะครับ แต่ถ้าใครอยากใช้น้ำตาลอื่นๆนะครับ ก็สามารถใช้ได้ อย่างเช่นน้ำตาลทรายแดง น้ำตาลอ้อยนะครับ หรือแม้แต่น้ำผึ้งก็ใช้ได้นะครับ ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ สุดท้ายนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ ก็คือนี่ครับ แอลกอฮอล์ที่ใช้นะครับ ก็ ไม่ ไม่ ไม่เกิน สี่สิบ อยู่แล้วเนาะ ไม่เกิน สี่สิบ ดีกรีนะครับ ตัวนี้ผมเลือกใช้เนี่ย วันนี้เนี่ยจะเป็นเหล้า เอ่อ เป็นสปิริตจากโกโก้นะครับ ผม ผมหมัก แล้วก็กลั่นเหล้าโกโก้ไว้ตัวนี้นะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วสามารถใช้อะไรก็ได้แนะนำนะครับ วอดก้านะครับ วอดก้าอันดับแรกที่ราคาที่ถูกที่สุดเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเรายิ่งใช้เหล้าแพงนะครับ จะเป็นโซชู จะเป็นรัม จะเป็นจิน จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ใช้ไปสุดท้ายแล้วผ่านไปหกเดือนหนึ่งปี ตัว aroma flavor เหล่านั้นมันจะหายไปหมดเลย เพราะโดนบ๊วยกลบหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้เหล้าที่ราคาถูกที่สุดและกลิ่นไม่แรงมากนะครับ เพราะถ้าถ้าเราใช้พวกเหล้าขาวที่ถูกราคาถูกกว่านี้เนี่ยเหล้าขาวเนี่ยกลิ่นค่อนข้างแรงนะครับ ถึงแม้จะผ่านไปห้าปีหกปีกลิ่นของเหล้าขาวก็จะยังอยู่ เพราะนั้นก็ไม่แนะนำเหล้าขาวแต่แนะนำสปิริตตัวอื่นอย่างเช่นวอดก้านะครับ ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าใครอยากใช้เหล้า ราคาที่สูงหน่อย อันนี้แล้วแต่แล้วแต่ฐานันดรของแต่ละท่านเลยนะครับ เอาแล้วแต่เลยสำหรับผมผมวอดก้าครับวอดก้าน้ำตาลกรวดบ๊วยจบนะครับ นี่อัตราส่วนอ่าลองบอกสูตรเลยอัตราส่วนนะครับ ถ้าถ้าของผมเนี่ยจะไม่เน้นหวานมาก แต่ถ้าญี่ปุ่นเนี่ยจะหวานเป็นหลักเลย แต่ว่าขึ้นอยู่กับความเปรี้ยวของบ๊วยแต่ละปีด้วยนะครับ เพราะนั้นเนี่ยหลังจากหกเดือนเนี่ยเราจะมาเปิดชิมกันอีกรอบหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราค่อยมามามา blend หรือว่ามา adjust อีกรอบหนึ่งว่าเราควรจะใส่เหล้าเพิ่มแล้วเราควรจะใส่ ตัวน้ำตาลเพิ่มนะครับ เพราะฉะนั้นสูตรเริ่มแรกนะครับ ผมจะใช้บ๊วยสองกิโลนะครับ น้ำตาลกรวดหนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็เหล้าเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สี่ลิตรถึงหกลิตร อันนี้แล้วแต่ใส่ไปก่อนนะครับ แล้วถ้าผ่านไปหกเดือน ชิมแล้วโหเปรี้ยวปี๊ดเลย เปรี้ยวจัดเลยนะครับ เติมน้ำตาลครับ เติมน้ำตาลน้ำตาลเพิ่มเข้าไปนะครับ ผ่านไปหกเดือนโอ้โหเปรี้ยวละแต่มันหวานหวานเลย ให้เติมเหล้าครับ ให้เติมเหล้าเพิ่มเข้าไปเพื่อ balance นะครับ ก็คือให้เติมเหล้าหรือน้ำตาลเหล้าหรือน้ำตาลนะครับ เราไม่สามารถเติมเติมบ๊วยเพิ่มได้เพราะนั้นรอบในในรอบแรกเราถึงใส่อัตราส่วนที่เป็นสอง สองก่อน แต่ถ้าโดยสูตรญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะใช้บ๊วยกับน้ำตาลเนี่ยเท่าๆกันเลย เพราะนั้นเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่ามันจะ adjust ยากนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราเอาบ๊วยสองเท่านะครับ น้ำตาลหนึ่งเท่านะครับสองต่อหนึ่งนะครับ ที่เหลือก็คือเหล้านะครับ ตามแต่ภาชนะหรือขวดโหลอ่ะตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเจาะไปเรื่อยๆ เจาะไปเรื่อยๆ แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาบรรจุนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามาเจาะกันนะครับผมปั๊บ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  เร็วๆได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องเรียงสวยนะครับ แค่แค่ให้พอ อันนี้แล้วก็อีกอันนึงที่บ๊วยเนี่ย ต้องเจาะเพราะว่าเขาจะไม่ย่นนะครับ เขาจะยังเต่งตึงอยู่นะครับ แล้วก็ ด้วยความตึงผิวความจากความหวานของน้ำตาลกรวดด้วยนะครับ ก็จะทำให้บ๊วยไม่ย่นนะครับ ก็จะเจาะไปเรื่อยๆ ผมจะ เจาะแล้วก็จะใส่ใน ขวดเลยนะครับ ในโหลเลย ถามว่าถ้าไม่เจาะแล้วก็ถ้าไม่เด็ดขั้วจะเป็นยังไงนะครับ เอ่อ หนึ่งรูปบ๊วยไม่สวยนะครับ ความเปรี้ยวก็จะออกมาช้านะครับ รสชาติก็จะช้าใช้เวลานาน อันสุดท้าย อัน อันที่สามก็คือ เอ่อ ถ้าไม่ยิ่งไม่เอาขั้วออกหรือยิ่งไม่ ไม่แช่น้ำนะครับ จะทำให้ เอ่อ ตัว เหล้าบ๊วยนะครับของเราเนี่ยมีรสฝาดนะครับ มีรสฝาดมากๆเลยนะครับ ซึ่งบางทีมันแบบทานยากดื่มยากนิดนึงนะฮะ ให้แบบละมุนละมุนเลยก็คือแอลกอฮอล์ น้ำตาล ความหวาน ความเปรี้ยวให้มัน balance กันให้ได้นะครับ
บางอันขั้วก็หลุดไปแล้วนะครับ ก็เจาะได้เลย ไอเอาเนี่ยที่เหลือเนี่ยถ้าใครว่างก็ให้มานั่งเจาะได้เลยนะ ให้ป้าป้าว่างเนี่ยว่าง อ๋อโอเค โจ้ไปซื้ออะไรเอ่ย
โอเค เรา ใส่เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ เอ่อ เมื่อกี้เราใช้ไม้จิ้มฟันเนาะ แต่ว่าถ้าเรามีส้อมเราก็สามารถใช้ส้อมได้ด้วยนะครับ เจาะทีเดียว สี่รูเลย ก็ง่ายเหมือนกันนะครับ แล้วแต่ ใครสะดวกแบบไหนนะครับ ปั๊บ เสร็จแล้วตอนนี้ บ๊วยอยู่ในโหลแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยเราก็จะใส่ ตาลกรวดครับ เมื่อกี้เราใส่บ๊วยลงไปนะครับ ตามสูตรเลย น้ำตาลกรวดก็ตามสูตรนะครับ อย่างที่บอกไม่ต้อง ซีเรียสมาก เพราะเดี๋ยวเราจะชิมเอา ชิมแล้วปรุงเอานะครับ โอเค นี่นะครับ วับ น้ำตาลกรวดนะครับ อ่า แล้ว เหล้าครับ น้ำตาลเองก็ช่วยเขาเรียก ไดลูทนะครับ หรือเจือจางและแอลกอฮอล์ให้ลดลงเรื่อยๆตามระยะเวลานะครับ โห กลิ่นโกโก้ออกเลย นั้นยิ่งผ่านไปนาน เหล้ายิ่งละมุนยิ่งอร่อย แต่ถ้าเกินสองปีนะครับ แอลกอฮอล์ก็จะลงไปอีก ก็ ถ้านานเกินก็ไม่ดี เก็บแช่ตู้เย็นไว้เลยครับ อันนี้ผมจะใส่ เอ่อ เหล้าประมาณสามลิตรนะครับ ว้า สวยๆนะครับ เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วปิดฝาเก็บ แล้วลืมน้องไปได้เลยหนึ่งปีนะครับ ยาวๆบอกเลยยาวๆนะครับ นี่นะครับเห็นไหม นะครับ ง่ายมากนะครับ ขอให้มีวัตถุดิบที่ดีนะครับ ก็สามารถทำอะไรที่มีรสชาติดีๆได้ แต่ก็ต้องใช้เวลานะครับ เพราะฉะนั้นเวลานี่สำคัญมากๆเลย ยิ่งนานยิ่งอร่อยนะครับ แต่ก็มี limit ของเขานะว่าอร่อยสุดเท่าไหร่อะไรเงี้ย อันนี้แล้วแต่ความชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ย สุดท้ายนะครับ ก่อนจะจากกันก็ฝากหน่อยว่าใครอยากได้นะครับ สั่งได้เลยนะครับ direct message มาได้เลยนะครับ อยากจะได้แบบไหนบอกได้เลย ส่งทั่วประเทศนะครับ มีหมดทุกอย่างนะครับ แล้วแต่อยากได้ stage ไหนบอกได้ทั้งหมดเลย วันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณแล้วก็ สวัสดีทุกท่านนะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ Subscribe Follow ไอ จี ได้ตาม ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้สวัสดีครับ